คุณเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเพื่อนเราบางคนถึงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด แต่กับอีกคนถึงจะเห็นเขาพยายามดิ้นรนเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนความสำเร็จจะมีขาวิ่งหนีพวกเขาซะทุกครั้ง สาเหตุหลักๆเลยก็คือ พวกเขามักรอให้แรงจูงใจเกิดขึ้นก่อน รอเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยลงมือทำ แต่รู้ไหมคะว่าเวลาที่เหมาะสมนั้นไม่มีอยู่จริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วง บทความขัดเกลาความคิดชีวิตเปลี่ยน วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาดู 3 อย่างที่ควรทำทุกวัน แล้วเส้นชัยของคุณจะปรากฏขึ้นเอง แรงจูงใจจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำไปก่อน ส่วนเวลาที่เหมาะสมก็คือวินาทีนี้ เอาจริงๆไม่มีใครพร้อมหรอก ทุกคนที่ประสบความสำเร็จต่างมีเวลาที่ไม่พร้อมกันทั้งนั้น แต่พวกเขาก็ลงมือทำ นี่แหละคือเส้นแบ่งระหว่างคนที่ไม่ลงมือทำกับคนที่ลงมือทำ ซึ่งเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะไปต่อหรือหยุดแค่นี้ วันนี้เรามีนิสัยเพียง 3 อย่างเท่านั้น ที่อยากจะให้คุณผู้ฟังทำทุกวัน แล้วเส้นชัยนั้นจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ข้อที่ 1 จดจ่อที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ มีใครเป็นบ้างไหม แต่ก่อนเวลาทำอะไรมักเครียดง่าย วิธีแก้ง่ายๆก็คือ การโฟกัสกับกระบวนการให้มากกว่าผลลัพธ์ที่คาดหวัง คุณเคยวิ่งมาราธอนไหมคะ เวลาวิ่งในระยะทางไกลๆ มันให้บทเรียนที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่ง ซึ่งใช้กับชีวิตได้ตลอด นั่นก็คือ คุณแค่ต้องโฟกัสก้าวทีละก้าวไปเรื่อยๆ และนั่นเรียกว่ากระบวนการ และถ้าคุณเพียงโฟกัสกับกระบวนการไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกที คุณก็เข้าใกล้ผลลัพธ์แล้ว หลายครั้งเมื่อเราคาดหวังผลลัพธ์มากเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ความท้อแท้ หรือไม่ก็ความเครียดนั่นเอง 2. จะรอแรงจูงใจเกิดก่อนทำไม ในเมื่อมันสร้างได้ การเข้าใจว่าแรงจูงใจหรือไฟในตัวเองจะสร้างแรงฮึดจนลงมือทำความฝันสำเร็จ แต่ทว่าแรงจูงใจไม่ได้ทำงานอย่างนั้น การรอแรงจูงใจให้เกิดขึ้นก็เหมือนรอลมพัด คุณไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่ามันจะมาตอนไหน มาแล้วไปเร็วอีกต่างหากนะ แต่แท้จริงคือแรงจูงใจคือผลพลอยได้ ไม่ใช่สารตั้งต้น ประโยคทองที่เราควรจะจำไว้ก็คือ just do it ลงมือทำไปก่อน ถึงไม่มีอารมณ์ทำก็ตาม เพราะเดี๋ยวแรงจูงใจมันจะมาเอง และเป็นเชื้อไฟให้คุณทำได้ง่ายขึ้นหลังจากนั้น และข้อที่ 3 อย่ามองข้ามสิ่งเล็กน้อย และฉลองกับชัยชนะเล็กๆเสมอ ถ้าคุณรอจะฉลองชัยชนะครั้งเดียวเมื่อถึงเส้นชัย แปลว่าระหว่างทางอาจจะดูจืดชืดไปหน่อย นั่นดูไม่น่าดึงดูดให้เริ่มลงมือทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณแค่ซอยเส้นชัยนั้นให้ถี่ขึ้นเพื่อเก็บชัยชนะเล็กๆระหว่างทาง เส้นทางของคุณจะดูสนุกขึ้นเยอะ ทุกๆวัน คุณจะเริ่มต้นและจบวันอย่างมีชัยชนะ ส่งผลให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ในช่วงเริ่มต้น คุณอาจจะเริ่มให้เล็กที่สุด และฉลองชัยชนะให้เร็ว เพราะส่วนที่ยากที่สุดก็คือการเริ่มต้นนี่แหละ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังจบแล้วมีแรงใจอยากจะฮึดขึ้นสู้บ้างไหม ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ อย่าลืมที่จะทำ3อย่างนี้ให้ได้ทุกวัน เชื่อได้เลยค่ะว่า ชีวิตคุณจะก้าวไปข้างหน้าจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างแน่นอน ถ้าใครชอบบทความนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ